ซอฟต์แวร์มนุษย์ตัวคุณที่ไม่ใช่ตัวคุณจุดเริ่มต้นพฤติกรรมแปลก คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งคุณเปลี่ยนไปเป็นคนละคนทั้งความคิดพฤติกรรมหรือแม้แต่ความทรงจำบางอย่างหายไปโดยไม่มีเหตุผล คุณแน่ใจได้ยังไงว่าคุณยังเป็นคนเดิมไม่ใช่ตัวตนใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือว่าเราถูกรีเซ็ตซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยที่เราไม่สามารถจำเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ของตัวเองได้ ถ้าคุณถูกแทนที่ด้วยตัวตนใหม่ คุณจะรู้ตัวไหม ทฤษฎี The Ship of Theseus ถ้าคุณค่อยๆถูกเปลี่ยนทุกชิ้นส่วนของร่างกายคุณยังเป็นคนเดิมหรือเปล่า ในปรัชญามีปริศนาที่เรียกว่า เรือของธีซีอุส ถ้าเรือเก่าถูกเปลี่ยนชิ้นส่วนไปทีละชิ้นจนกระทั่งไม่มีชิ้นส่วนเดิมหลงเหลือเลยมันยังเป็นเรือลำเดิมหรือไม่ เช่นเดียวกันถ้าทุกเซลล์ในร่างกายของคุณถูกแทนที่ใหม่ คุณยังเป็นตัวคุณอยู่หรือเปล่า นักวิทยาศาสตร์พบว่าสมองของเราสามารถเปลี่ยนแปลงและแทนที่ความทรงจำเก่าได้ตลอดเวลา บางทีตัวตนของเราอาจถูกอัปเดต และเราแค่จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยเป็นใครมาก่อน ความฝันของคุณอาจเป็นความทรงจำของตัวตนก่อนหน้าที่คุณไม่สามารถเข้าถึงได้ เคยไหมที่คุณฝันถึงตัวเองในสถานที่ที่ไม่เคยไปหรือมีชีวิตที่แตกต่างจากความเป็นจริง หรือว่าความฝันอาจเป็นเศษเสี้ยวของตัวตนก่อนหน้าที่เราถูกลบออกไปแล้ว ถ้าคุณสามารถถูกลบตัวตนและสร้างใหม่ได้ตลอดเวลาคุณจะรู้ตัวได้ยังไงว่าคุณยังเป็นคนเดิม แล้วใครเป็นคนควบคุมตัวตนของเรา นักวิทยาศาสตร์พบว่าสมองของเราสามารถถูกโปรแกรมใหม่ผ่านสื่อและสิ่งแวดล้อม การทดลองทางจิตวิทยาพบว่าถ้าคุณได้รับข้อมูลซ้ำๆสมองของคุณจะเริ่มเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นความจริง ทฤษฎี Simulation Theory เราอาจเป็นเพียงตัวละครที่ถูกอัปเดตในระบบที่เราไม่รู้จัก ถ้าโลกนี้เป็นโปรแกรมจำลอง ตัวตนของเราอาจสามารถถูกอัปเดตเหมือนตัวละครในวิดีโอเกม คนบางคนอาจถูกรีเซ็ตและแทนที่โดยที่เราไม่รู้ตัว เคยไหมที่คุณรู้จักใครบางคนมานาน แล้ววันหนึ่งพวกเขากลายเป็นคนละคนไปโดยสิ้นเชิง บางคนเชื่อว่ามีคนที่ถูกแทนที่ด้วยตัวตนใหม่ และเราแค่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ หรือว่าเราทุกคนอาจเคยถูกแทนที่มาแล้ว แต่เราไม่มีทางจำได้ ถ้าคุณถูกเปลี่ยนเป็นตัวตนใหม่ ทุกวันคุณจะรู้ตัวได้ยังไง บางทีตัวคุณที่ตื่นขึ้นมาในวันนี้อาจเป็นตัวตนใหม่ และคุณแค่ลืมไปแล้วว่าคุณเคยเป็นใครหรือเคยเป็นแบบไหน แล้วคุณล่ะคุณมั่นใจแค่ไหนว่าคุณยังเป็นคุณตัวจริง คอมเมนต์มาเลย คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปโดยไม่มีเหตุผลไหม กดติดตามไว้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องลับที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้